สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
นะครับ อันนี
เฮ้ยเงียบๆ ไม่เจอกันนานเลยนะครับ
้ฝา ครับ <laughs> วันนี้ฝา
วันนี้เราจะมาสอนทรายดูดกันนะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
นี่เนี่ย
เดี๋ยวผมขอเตรียมของก่อน นี่ครับ ของก็ยังมีข้างล่างนะครับ ทรายอะไรก็ได้ บล็อกอะไรก็ได้ กับ อันนี้ sugar นะครับ
ชูเกอร์แบบที่เป็นเต่าครับ นี่คุณ
ว่าเอากี่บล็อกก็ได้ความยาวกี่บล็อกก็ได้ครับ
พวกเขาขุดแค่
อันนี้สามบล็อก
หนึ่ง มันต้องสองบทรู้ว่าอะไรก็ได้ครับ
เอานะครับ ให้มันหนีเป็นแบบนี้สามบล็อก แล้วก็เอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับ มาวางแบบนี้
บอกให้ล่มแบบนี้
ก่อนอื่นนะครับ วางอันนี้ตอนแรกเลย นะครับ วางทราย ทรายอะไรก็ได้นะครับ ให้มันตกแบบนี้ นี่ ต้องทำแบบนี้อย่างเดียวนะครับ แบบนั้นมันจะทำไม่ได้ หลังจากทำไอ้นี้เสร็จแล้วครับ เนี่ย เนี่ยครับ เราก็ขุดเลย น้องผมมันนอนละ นะครับ เดี๋ยว จะ
ไม่เอาครับแกมาหลอกครับ ไอ้พวกเขามาหลอกมาเตะหนูด้วยมาเตะหนูด้วยมาเตะหนูด้วยมาเตะสองครั้งเลยครับ
บ้า
จริงๆครับมันหาบ้าคนเดียว
เดี๋ยวตกแต่งก่อนนะครับ
ใช่เลยครับมันหาข้อเดื้อ
กูชายก็ไม่สาย นี่นะครับ พอตกแต่งเสร็จแล้วนะครับ เราจะเราจะมาลองโยนของกัน เนี่ยครับมันก็จะหายไปเลย ทรายมันก็จะเหมือนจะดูดเราด้วยนะครับ นี่ครับ เอาทรายกูคืนมา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกับพี่ภูคลิปหน้านะ
จุ๊บจุ๊บ
โอ้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนทำปีกวิเศษนะครับ